ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่พฤกษาฟาร์ม channel รถเกี่ยวข้าวนะครับ ท่านผู้ชมอยู่กับเรานะครับ วันนี้อยู่ที่ลาดบัวหลวงครับ เรามาเที่ยวกันที่อู่ของ เสี่ยบอลนะฮะวัยรุ่นพันล้านนะครับ วันนี้เดี๋ยวเราพาไปดูกันนะครับการประกอบรถการทำรถของวัยรุ่นพันล้านนะครับ แต่รถตัวที่เสร็จแล้วก็ยังไม่มีฮะแต่ก็มีตู้ให้ดูกันอยู่นะครับ เดี๋ยวไปดูกัน แล้วก็คันด้านหลังที่เห็นคันนี้ก็จะเป็นคันเล็กนะครับคันเล็กสุดของอู่ ที่เขา เรียกอะไรอ่ะ เอาไปใช้งานจริง แต่ตัวนี้เป็นเครื่อง common rail เดี๋ยวก็น่าจะอีกไม่กี่วัน เดี๋ยวเราจะได้ชมคลิปการทำงานของคันนี้กันนะครับ แต่เดี๋ยวเราไปบุกอู่กันก่อน แล้วก็เดี๋ยวให้ดูคันนี้กัน ว่าเขารูปทรงรูปลักษณ์เขาอยู่ยังไงสเปคยังไงนะครับ แต่ตอนนี้เดี๋ยวไปดูที่ข้างในกันก่อนการทำรถกันก่อนนะครับ เดี๋ยวตามเราไปดูกันนะครับ ตั้งแต่ตอนเริ่มตั้งแต่ตอน ทำเลย ก็จะเป็นขั้นตอนอยู่จะมีอยู่ 2-3 ตู้นะครับ เดี๋ยวที่นี่เขาทำเองกันหมดเลย เดี๋ยวไปดูกันนะครับ
นี่ครับท่านผู้ชมครับก็ ขั้นตอนของการทำนะครับ นี่จะเป็นเรื่อง กรงตู้นะครับ ตัวนี้จะเป็นกรงตู้จะเป็นเหล็กนะครับ ดูการออกนะครับ ที่เห็นอยู่ก็จะเป็นโครงตู้ของคันใหญ่นะครับ คันใหญ่ ส่วนราคาอะไรยังไงเดี๋ยวสอบถามกันนอกรอบนะครับ ที่ 0869493591 นะครับ ส่วนสเปคส่วนราคานะครับถามกันนอกรอบ สเปคก็คงจะบอกกันได้ฮะก็จะเป็น เครื่องก็ J5 นะครับปั๊ม 23 ตัวเดิน 12 นะครับตู้ 6 ฟุตลูก 20 ประมาณนี้ครับถังก็ 2.5 นี่ก็ตัวใหญ่นะครับก็ ทำได้ครับที่นี่ติดต่อมาได้นะครับราคาเป็นกันเองนะครับ เสี่ยบอลวัยรุ่นพันล้าน เขาจัดให้นะครับนี่ฮะการขึ้นโครงตู้อะไรต่างๆ ถ้าเป็นไซส์ใหญ่ก็จะเป็นขนาดเดียวฮะขนาดใหญ่ครับตัวกลางจะไม่มีนะครับก็จะเป็นตัวท็อปตัวเดียวไปเลย เนี่ย ดูนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยก็แล้วกันสำหรับอู่รถเกี่ยวน้องใหม่นะครับ ก็ชมกันไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวเราพาชมกันทั้งอู่นะครับช่วงล่างก็ เดี๋ยวพาไปดูกันนะครับช่วงล่างที่กำลังขึ้นอยู่เนี่ยขาวๆอยู่ด้านซ้ายมือ สูงโปร่งจมูกโด่งขาวจั๊วครับเนี่ย <laughs> นะครับ สูงโปร่งจมูกโด่งขาวจั๊ว เนี่ย เราให้ดูกันหมดฮะเรื่องของโครงสร้าง เนี่ยท่านก็ได้ดูกันไปพร้อมๆเรานะครับเพราะว่าหลายวันแล้วฮะที่ผมไม่ได้มาที่นี่ผมก็มาวันเนี้ย มาถึงก็รีวิวเลยให้ดูเลยนะครับ เสี่ยบอลไม่อยู่ฮะวันนี้มีธุระข้างนอกที่จริงผมจะให้เสี่ยบอลรีวิวให้ดู เดี๋ยวไว้โอกาสหน้าครับไว้โอกาสหน้า โอกาสหน้าเดี๋ยวเราต้องได้มาคุยกับเสี่ยบอลนะครับ เนี่ยเริ่มเป็นสีแล้วสีส้ม ผมตาบอดสีป่ะสีส้มหรือว่าสีแดงเนี่ย <laughs> มันส้มๆแดงๆอะ นี่รอนะครับรอ ตู้ก็กำลังขึ้นอยู่เดี๋ยวด้านหลังผมนะฮะจะมีตู้ ใกล้เสร็จแล้ว เราให้ดูไปทีละขั้นตอน นี่ครับ พอใจก็สั่งมาไม่พอใจก็ ค่อยว่ากันอีกนะครับ อาจจะดูไปก่อนก็ได้นะครับ แต่ส่วนราคารับรองว่าประทับใจครับ นู่นนะด้านหลังผม กำลังขึ้นเป็นโครงตู้แล้วครับ เดี๋ยวเราพาไปดูหมดนะครับ โอ้ กำลัง ผสมสีอยู่ <laughs> ช่างผสมสีอยู่ รอเพ้นท์รอพ่นนะครับ ทำสีอยู่ สติกเกอร์ติดพร้อมแล้ว ขึ้นมาแบบนี้ไม่กี่วันก็เสร็จแล้วนะครับเป็นคันแล้ว ก็พร้อมส่งได้เลย นี่ชุดลูกเบี้ยว ชุดลูกเบี้ยวนะครับชุดลูกเบี้ยวเร่ง ตะแกรงร่อน พัดลม นะครับ พัดลมคัดแยกตัวนี้ อย่าลืมฮะโปรโมชั่นของพฤกษาฟาร์มสั่งรถในนามของพฤกษาฟาร์มรับทันที 5,000 บาท ไว้เติมน้ำมันวันออกรถนะครับ ท่านจะสั่งที่อู่กับท่านสั่งผ่านเราหากดูคลิปจากของเราว่าพฤกษาฟาร์ม ราคาเดียวกันครับท่านไม่เชื่อท่านโทรถามที่อู่ก่อนได้ ท่านถามอู่ท่านไม่ได้หรอกครับ 5,000 แต่ถ้าท่านผ่านผมท่านได้ 5,000 แน่นอนนะครับ สำหรับ พฤกษาฟาร์ม เรา ยินดีนะครับยินดีที่จะให้ เป็นโปรโมชั่นจากพฤกษาฟาร์มนะครับ ก็ติดต่อก็มาแล้วติดต่อมาได้ครับที่ 0869493591 เดี๋ยวดูในตู้กันครับ เนี่ยในตะแกรงร่อน อันนี้ก็จะมาดูด้านข้างกันนะครับ มาดูตะแกรง มาดูท่อส่งข้าวด้านนี้ฮะ ด้านข้าง นี่ตะแกรงก็ครอบฝาเรียบร้อยแล้ว ระบบก็ยังวางไม่เสร็จนะฮะ น่าจะต้องมีวางปั๊มวางเครื่องวางอะไรอีกหลายเรื่องครับสำหรับตัวนี้ ด้านหน้า รับรองฮะความหนาของ เหล็กของสแตนเลสนะฮะ ก็ตามสภาพที่เห็นนะฮะ น้องกำลังพ่นสีอยู่ ช่างกำลังพ่นสีอยู่นะครับ เก็บสีแล้วนะครับ เก็บสีแล้ว เดี๋ยวก็ ดูการรายละเอียดการพ่นสีการทำงานของเขานะครับ นี่ฮะ ไม่ได้เอาพู่กันมาถึงทาทาทาแล้วก็เสร็จนะครับ กว่าจะได้เป็นสี กว่าจะได้เป็นรูปแบบนี้ฮะ เริ่มกันหลายขั้นตอนนะครับ บางคนถามว่ารถเกี่ยวทำไมแพง เพราะว่าเขาใส่ใจในการทำนะครับ ใส่ใจในรายละเอียดทุกขั้นตอน ทำแล้วต้องออกมาดีนะครับ รถเกี่ยว บางคนบอกว่า ผมเพิ่งอ่านคอมเมนต์มา คอมเมนต์ใน YouTube ของผม เขาบอกว่าอะไรนะ รถเกี่ยวจะคล่องไม่คล่องมันอยู่ที่คนขับ ผมก็เลยบอกว่า เอาจริงๆนะครับ ถ้าคนขับคล่องอ่ะ แต่รถไม่คล่องอ่ะ มันก็ต้องจอด มันดันไม่ไปอยู่แล้วครับ ถ้ารถมันหนักอ่ะ ต่อให้คนขับคล่องแล้วก็เก่งแค่ไหนก็ต้องลงมาแต่งนะครับ เพราะฉะนั้น ก่อนที่จะเอารถสักคันหนึ่ง สักอู่หนึ่ง สักค่ายหนึ่งนะครับ ศึกษาก่อนดีๆ โทรปรึกษาติดต่อเราครับ 0869493591 เรามีอะไรจะแนะนำท่านได้เยอะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ราคา เป็นเรื่องของ อะไรอ่ะเขาเรียก การทำงาน เรา YouTube พฤกษาฟาร์ม เป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังครับ อยู่เบื้องหลังการถ่ายคลิปอะไรต่างๆเนี่ย เราเห็นมาหมดแล้ว เพราะฉะนั้นทุกวันนี้ทุกอู่คือการแข่งขัน ความคล่องอ่ะ ทุกอู่มีไหม มีหมดครับ แต่ถามว่า อู่ไหนจะดีกว่าอู่ไหน อันนี้ผมพูดไม่ได้นะครับ พูดไม่ได้ ให้คลิปแต่ละคลิปที่ผมทำไปมันฟ้องก็แล้วกันว่าการทำงานแตกต่างกันยังไง คนที่ดูรถเป็นนะครับ ก็ เขาจะรู้จะเข้าใจ ส่วนตัวผมไม่ขอวิจารณ์นะครับ ผมแค่มีหน้าที่แค่รีวิว มีหลายท่านถามเข้ามา อู่นี้พี่เป็นไง ซื้อได้ไหม ยังไงก็ ค่อยถามกันนอกรอบนะครับ อยากเห็นหลายๆท่านนะครับ ก็อยากเห็นหลายๆอู่ ก็แนะนำเข้ามาผมก็ โอเคครับ เดี๋ยวตั้งแต่ปีหน้านะครับ ปี 2021 นะครับ 21 ผมจะเดินสายให้เยอะกว่าปีนี้ แล้วปีหน้าอะไรที่ท่านยังไม่เคยเห็นในรถเกี่ยว ภาพแบบไหนที่ท่านยังไม่เคยเห็น ผมจะพยายามนะครับ เราจะพยายามให้ท่านได้เห็น นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในการขั้นตอนการทำงานอะไรต่างๆ เดี๋ยวผมจะตั้งกล้อง ไว้ให้ดูกันภายใน เป็นไปได้ไหมที่จะใส่กล้องไว้ในตู้นวดนะครับ <laughs> นี่ฮะ ตัวนี้ ตัวคอมมอนที่ผมบอกครับ ตัวคอมมอน ตอนนี้ยังจูนเรื่องของ หัวฉีดอะไรอีกนิดหน่อยฮะ ไปลองมาแล้ว กำลังได้ เครื่องได้ อะไรทุกอย่างได้หมดแล้ว แต่ยังเหลือต้องแต่งหัวฉีดอีกนิดหน่อยครับ แล้วก็เดี๋ยวอีกไม่กี่วัน นะฮะ ท่านจะได้ชม การทำงานของคันนี้ฮะ ก็ไปชมกันที่จังหวัดสุรินทร์ นะครับ คันนี้ไม่สุรินทร์ก็ร้อยเอ็ดนี่แหละ หน้าเกี่ยวจะอยู่ที่2.3 เมตรนะคันนี้ คันเล็กนะฮะ ทำมาเอาใจ คนรักรถเล็กนะครับ สำหรับคอคนที่รักรถเล็ก <laughs> นะฮะ คันนี้ 10 ST นะครับ เนี่ย เสี่ยบอลวัยรุ่นพันล้านเขาทำมา คันนี้จะเล็กกว่าตัวซุปเปอร์จิ๋วนะครับ เล็กกว่าตัวซุปเปอร์จิ๋ว ซุปเปอร์จิ๋วจะอยู่ที่2.7 เมตร ตัวนี้จะอยู่ที่2.3 เมตร หน้าเกี่ยวนะครับ เขาทำมา สำหรับพื้นที่ที่ต้องใช้คันเล็กจริงๆนะครับ นาอันละไม่ถึงไร่แบบนี้ เอาตัวนี้ไปเกี่ยวได้เลย โอเคครับ อย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยนะฮะ พฤกษาฟาร์ม channel รถเกี่ยวข้าวเนี่ยช่วงล่างของเขา แล้วก็เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรานะฮะ อย่าลืมกดติดตามไว้ อู่หน้าไปที่ไหน ไปรีวิวรถที่จังหวัดไหน ต้องกดติดตามไว้ แล้วท่านจะไม่พลาดนะครับ คลิปของเราพฤกษาฟาร์ม ก็ฝากไว้ด้วยก็แล้วกันสำหรับทีมวัยรุ่นพันล้านนะครับเนี่ย ต้องขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยก็แล้วกันนะครับ ผมน้องใหม่เพิ่งเข้าวงการนะครับพฤกษาฟาร์ม วัยรุ่นพันล้านเขาก็อยู่มานานแล้ววงการนี้นะครับ มาฝากเนื้อฝากตัวมาทำรีวิวกันตรงนี้นะครับ อู่ไหนค่ายไหนผมก็ทำให้หมดนะครับทำให้หมดนะครับติดต่อเข้ามาได้ครับอยากให้ไปถ่ายที่ตรงไหนบางทีที่ไม่ไปไม่ใช่ว่าผมจะหยิ่งอะไรฮะ ผมไม่รู้จักที่นะครับก็แนะนำมันเข้ามาได้ครับ ก็โอเคครับ ลาไปก่อนคลิปนี้นะครับแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้า รอติดตามฮะว่าจะเป็นที่ไหนครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับอย่าลืมโปรโมชั่นของเราปีหน้ารับ 5,000 บาททันทีหากติดต่อในนามของพฤกษาฟาร์มที่จะซื้อรถเกี่ยวสักคันหนึ่งให้เราเป็น 1 ตัวช่วยในการเลือกซื้อรถเกี่ยวของท่านนะครับพฤกษาฟาร์ม channel รถเกี่ยวข้าวนะครับสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ